โจนาธานเนี่ยนะ
ให้เกรดผ่านไม่ผ่านเฉยๆ
ประทับใจ
อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของนักเตะที่มาจากต่างประเทศหน่อยครับพี่จุนถามนิดนึงพี่จุนมอง
ว่าไง ครับ
ธนวัฒน์โจนาธานรวมไปถึงอันโตนิโอเนี่ยสามคนนี้ถ้าเป็นการให้เกรดผ่านกับไม่ผ่านหรือเฉยๆเกมแรกเนี่ยพี่จุนมองไงบ้างสามคนนี้
คือไม่เคยเห็นโจนาธานเนี่ยนะก็รู้สึกประทับใจนะประทับใจในเรื่องของแอคในการเป็น leader ในการป้องกันการทำงานหนักทุ่มเทให้กับทีมทีมเราอะนะรู้สึกชื่นใจว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราเห็นโครงสร้างว่าอนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยน้องๆพวกนี้ก็คือไกลมาแล้วว่าเขามีหัวใจให้กับทีม
อ่า
อืม
ชาตินะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะทำงานเขาเรียกว่าโอ้โหจังหวะห้าสิบบวกถึงไหนถึงกันแต่เรื่องเดียวเรื่อง
ครับ
อ่า
สมาธิในเรื่องของเมื่อไหร่ไม่อย่างต้องทิ้งอ่ะบางครั้งอ่ะเราโดนฝึกบ่อยๆว่ากองหลังมันต้องเก็บบ้างไม่เตะทิ้งอย่างเดียวมันบู๊แล้วต้องหมุนให้เป็นอ่ะ มันต้องมีจุดนั้นอ่ะความเคี่ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่าอย่าบู๊อย่างเดียวบู๊อย่างเดียวมันทำให้เพื่อนสร้างเกมไม่ได้
อืม
แต่แต่กันปีนี้
อืม
ที่บอกแล้วการต้องการ partner เล่นการต้องการคนที่ mentality หรือความคิดไอเดียสมองการเล่นอ่ะรู้ว่าเมื่อไหร่ง้างเมื่อไหร่จะเล่น short play เมื่อไหร่จะแฟกให้อะไรเงี้ยกันจะต้องการคนอย่างนั้นถ้าได้ตรงเนี้ยเชื่อว่าอย่างเบนอ่ะมันทันกันแน่แต่พอขาดหายเบนไปเนี่ย
อืม <laughs>
ตะวันในภาพตรงนี้เชื่อว่าสองคนเนี้ยถามว่ามาเนี่ยมันเป็นจุดแข็งของทีมแล้วเมื่อไหร่ที่ทานมันทำงานหนักแล้วเนี่ยมันต้องมาช่วยกันเป็นเหมือนอย่าให้เป็นหน้าเดียวพอหลุดแล้วหลุดเลยต้องเป็นสอดซ้อนเป็น partner ที่จะ
อ๋อ
ไปด้วยกันได้ตอนนี้มันเหมือนว่าความสัมพันธ์คู่เนี่ยมันยังห่างไปนิดนึงไอ้วันชาติตอนแรกก็ดูดีที่มาวันชาติไปแต่ไปเจ็บซะก่อน
อืมอืม
ก็เสียดายเพราะวันชาตินี่ธรรมชาติที่เรา
อืม
building up ได้ดีด้วยพี่โย่งถึงเลือกอะไร
เออใช่เพราะบอลโค้ชโย่งอ่ะเขาจะเขาต้องเลือกกองหลังที่เซตบอลได้
พอใจฮะพอใจต่างเออน้อง ใช่ถูก
อืม
อืมแปลว่าอาจจะต้องใช้เวลากันอีกนิดนึงอะแต่ว่าภาพรวมพี่จุดมองว่าทั้งหมดเนี่ยดูดีมีอนาคตแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มต้องลดต้องอะไรตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเรื่อยนะพี่จุดนะเก็บเก็บเลเวลไปเนาะ
ใช่ครับอย่าให้น้องอ่านคอมเมนต์อ่ะให้น้องสู้ๆแล้วก็คิดไปมองไปข้างหน้าเกมนี้หนึ่งแต้มไม่เสียหายหรอกชนะสองเจ็ดแต้มก็ไปข้างหน้าได้แล้วก็ศึกษาคู่แข่งที่จะเล่นแล้วก็ให้กำลังใจฮะเชื่อมือเขาสร้างสรรค์แม้ว่าพี่เพียงมองภาพต่อว่าทีมงานก็คงต้องป้อนข้อมูลเยอะ
อ่ะทีนี้ อ่า ก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องค่อยๆขยับกันไปนะให้กำลังใจกันต่อไปเหมือนที่พี่จุดว่าคอมเมนต์บางทีอ่านแล้วมันบั่นทอนก็พักไว้ก่อนปิดปิดโซเชียลไปพักหนึ่งก่อน
ๆครับ
อืม
ฟังพี่ๆทีมงานฟังอ่าสตาฟโค้ชฟังหัวหน้าโค้ชหรือมาดามแป้งหรือก็ได้
ใช่
ให้มันไปด้วยกันก่อนยังเหลืออีกสองเกมมันไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะในมุมพี่จุนนะ
Zense Football.